สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นสูตร สิบ หน่วยบน สี่ ตัวนะครับ จับชนกัน สอง สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ยังเดินต่อนะครับ สอง สูตรนี้นะครับ ก็นำมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะยกตัวอย่างมาให้ดู เก้างวดนะครับ เพราะว่าเข้ามาสองตัวบนเก้างวดแล้วนะครับ สองสูตรนี้นะครับ จับชนกันนะครับ จับเป็นสองตัวบนได้เก้างวดติดนะครับ จะเริ่มจับเข้ากันนะครับ ต่อเนื่องมาตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ สาม สี่ ห้า หก นะครับ สูตรที่สองได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับ ผลรางวัลสองตัวบนออก ศูนย์ ห้า นะครับ เราก็จับได้ ศูนย์ ห้า หนึ่งชุดนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ จับชนได้ เก้า สี่ หนึ่งชุดนะครับ จับประกบนะครับ จากงวดที่ผ่านมาเราก็จับประกบจับให้ เก้า แปด ไปหนึ่งชุดนะครับ ต่อมานะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรที่สองได้ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ผลรางวัลออก ห้า แปด สาม นะครับ ก็มาครบ สิบ หน่วยบนนะครับ งวดวันที่หนึ่งกันยานะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ผลรางวัลสองตัวบนออก สาม สอง นะครับมาครบ สิบ หน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ สิบหก กันยานะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ สูตรที่สอง สาม สี่ ห้า หก ผลรางวัลออก ศูนย์ สาม นะครับ ก็มาครบ สิบ หน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ วันที่หนึ่งตุลานะครับ สูตรที่หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สูตรที่สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ผลรางวัลสองตัวบนออก หก เก้า นะครับ ก็มาครบ สิบ หน่วยบนนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลานะครับ สูตรที่หนึ่งได้ สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สองได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะครับ จับประกบกันจะได้ ศูนย์ หก หนึ่ง ชุดนะครับ ก็มาครบใน สิบ หน่วยบนนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ สูตรที่หนึ่งได้ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สูตรที่สองได้ สาม สี่ ห้า หก นะครับ งวดนี้จับประกบกันไม่เข้านะครับ มาตัวชน หก ตัวเดียวนะครับ ก็ดูและวิเคราะห์กันไปนะครับ ส่วนงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรที่สองได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ผลรางวัลสามตัวบนออกเจ็ด แปด เก้านะครับ สองตัวบนออกแปด เก้าก็มาครบสิบหน่วยบนนะครับในงวดนี้นะครับ มาตามกันต่อนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ ว่าสูตรนี้จะได้เลขอะไรกันบ้างนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับบวกเก้าคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง แล้วขยายเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกสามตำแหน่งนะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับสองบวกกันสามครั้งได้หก สามบวกสามเป็นหกนะครับ จากสูตรนะครับเราได้หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหก เป็นเก้า ขออภัยนะครับเจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าคงที่นะครับได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์และศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเราก็ได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ เป็นเลขเด่นสิบหน่วยบนในงวดหน้านะครับงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง เราจะใช้หลักแสนสามครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับสิบหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งขออภัยนะครับสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกสี่คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกเพิ่มแต้มทีละหนึ่งไปอีกสามตำแหน่งนะครับ แคปภาพไปดูกันเลยนะครับแคปสูตรกันไป จะได้เข้าใจนะครับบางทีผมก็พูดผิดนะครับ ดูวิเคราะห์แยกแยะไปพร้อมกันนะครับ หนึ่งบวกกันสามครั้งได้สามนะครับเราก็ได้สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองและสองบวกสี่คงที่นะครับได้หก บวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับบวกหนึ่งเป็นแปดและบวกหนึ่งเป็นเก้าสูตรที่สองได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เรานำมาใส่ในตารางนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับแปด เก้า ศูนย์และหนึ่ง สูตรที่สองนะครับ หก เจ็ด แปดและเก้านะครับ ตัวที่ชนกันก็คือแปดกับเก้านะครับ จะมาหรือไม่นะครับแปดกับเก้านะครับ เน้นวิ่งไปที่แปดกับเก้านะครับสำหรับสูตรสิบหน่วยบนนะครับ แต่ถ้าแปดกับเก้าไม่มาเหลือสองชุดนะครับก็นั่นก็คือศูนย์ หกและศูนย์ เจ็ดนะครับหนึ่ง หกและหนึ่ง เจ็ด เป็นสี่ชุดนะครับ นี่นะครับดูกันตามภาพเลยนะครับ เข้ามาเก้างวดติด ขออภัยนะแปดงวดติดนะครับงวดที่แปดนี่เข้าแต่เลขหลักหน่วยนะครับ เน้นวิ่งแปดกับเก้านะครับ ถ้าแปดกับเก้าไม่มานะครับก็จะเหลือ สี่ชุดนะครับ คือศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หกและหนึ่ง เจ็ดนะครับ ย้ำนะครับแปดกับเก้าอาจจะถ้าไม่มานะครับเหลือตัวเด่นคือศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับ สูตรนี้ก็จะเดินมาทั้งหมด ประมาณสี่สิบงวดนะครับ ทั้งสองสูตรนี้นะครับเดินมาประมาณสี่สิบงวดนะครับ เพื่อนๆก็ไปคำนวณกันย้อนหลังดูนะครับ แต่สูตร แต่ละสูตรนั้นก็เดินมาพอสมควรนะครับ งวดถัดไปสูตรแต่ละสูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรหลักสิบบนกันอีกนะครับว่ามีเลขเด่นอย่างงวดที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ ครับก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรสิบหน่วยบนสี่ตัวทั้งสองสูตรนะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะชอบสูตรใดสูตรหนึ่งนำไปรูดก็ได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ